DRIVEBYJ!MMY.
เอาละทีนี้ มาเข้าเรื่องของ NISSAN กันดีกว่า
โอ้
ทุกท่าน
เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันนะฮะ
ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา
ครับ
เพจ Auto Life Thailand
ครับ
ของพี่เต้ยนิธิท้วมปฐมของเรา
อา
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนาม
อา
นะ เขาก็ไปสืบข่าวของเขากันมานั่นแหละ จนกระทั่งได้ความดังต่อไปนี้ว่า NISSAN นั้น มองว่าการจะนำ SYLPHY gen ต่อไปที่เราพูดกันแล้วว่ามันจะมาในปีหน้านั้น
ครับ
เอามาประกอบในประเทศไทย <coughs> มันจะเริ่มไม่คุ้ม เพราะว่ายอด volume ที่จะประกอบนั้นมันน้อยเกินไป
ครับ
อืม
นะ ก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่า NISSAN จะ terminate การทำตลาด NISSAN SYLPHY ในประเทศไทย แต่ถามว่าเราจะยืนยันข่าวนี้ไหม ก็ไม่กล้ายืนยัน เพราะว่าบางซัพพลายเออร์หลายๆแห่งก็ยังมีแผนของไอ้รถรุ่นนี้อยู่ในมืออยู่
ครับ
ก็ยังไม่ได้มีการ terminate ซะทีเดียว
อืม
แต่บางแห่งบางแหล่งข่าวของเราก็บอกว่าเขา freeze product ไว้
อ้าว
freeze project ไว้
ครับ
ซึ่งการ freeze เอาไว้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า freeze เพื่อที่จะ terminate มันทิ้ง หรือว่าจะแช่ไว้ก่อน
อืม
หรือจะอะไรยังไงก็ตาม
อืม
ตอนนี้มันยังกลายเป็นว่าความคืบหน้าล่าสุดนั้น ขอใช้คำว่าลูกผีลูกคน
อืม
ยังไม่ชัวร์
อืม
ละกันว่ามันจะเลิกหรือไม่เลิก
ครับ
นะฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะมีข่าวเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า รถกระบะเจนต่อไปของ NISSAN จะไม่ใช้เครื่องยนต์ของ NISSAN ที่จะเป็นดีเซลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะฮะ แล้วก็จะใช้เฟรมแชสซีใหม่
อืม
ของไทรทันที่จะต้องพัฒนามาร่วมกันอย่างนี้
อืม
ช้าก่อน
อืม
recheck มาล่าสุด
ครับ
ครับ
ข้อมูลที่อัปเดตล่าสุด
อืม
เรายืนยันให้ว่า ณ ตอนนี้ทั้งโปรเจกต์ยังไม่ได้มีการเคาะอะไรกันเลย
อืม
อืม
แน่นอนว่า NISSAN เองอ่ะมองว่าโอเค เรื่องเครื่องยนต์อ่ะก็ดีให้มิตซูบิชิทำฉันก็ประหยัดตังค์มันใช่
ครับ
แต่เฟรมแชสซีเนี่ยวิศวกร NISSAN ไม่ยอม
อืม
เพราะเขายังรู้สึกว่าเขาลงทุนพัฒนามันมาแทบตาย
อืม
และตัวเฟรมของ NISSAN มันมีตัวศักยภาพอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เหนือกว่าเฟรมของมิตซูบิชิอยู่
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยในแง่ของคนเป็นวิศวกรของคน NISSAN เนี่ยเขาลึกๆเขาไม่ยอมที่ยังไม่อยากจะยอมไปใช้เฟรมของมิตซูบิชิในตอนนี้
ครับ
นะฮะ
นะฮะ
ดังนั้นเอาตรงๆก็คือ ยังคงมีความลูกผีลูกคนกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าที่แน่นอนก็คือ
ครับ
นาวาร่ากับไทรทัน gen ต่อไปนั้น พัฒนาบนเฟรมต้องเป็นเฟรมเดียวกัน
ครับ
power train ก็ต้องเป็น power train เดียวกันแต่ว่า
ครับ
ในแง่ของตัวถังที่ครอบลงมาเนี่ยจะไม่ใช่
ครับ
จะดีไซน์ต่างกันให้หมด
ครับ
ตัวใครตัวมันจะดีไซน์กันไป
อา
อืม
ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะ
นะฮะ
กำหนดเปิดตัวนั้น น่าจะมีหลัง 2023 ขึ้นไป
นะฮะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ปลายปีนี้ <coughs> นี่คือสิ่งที่เรายืนยันมาให้ตลอดนะครับว่า ปลายปีนี้คุณจะเจอ Big Minor Change ของ Nissan Navara
อ๋อ
อย่างที่เราเห็นภาพ Nissan Next กันเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังยืนยันว่าสำหรับเจนนี้ยังเป็นเครื่องตัว 2.3 ลิตร 190 แรงม้าจากเทอร่าอยู่
อื
อืม
ม
และออปชันอะไรก็ตามที่ Hilux Revo มีให้คุณนั้น NISSAN จะมีเพิ่มให้มากกว่า Revo นี่คือสิ่งที่ผมยืนยันได้ในตอนนี้
นะ
กำหนดการเปิดตัวปลายปี
นะฮะ
ช่วงไหนไม่รู้ ช่วงไหนยังบอกไม่ได้ แต่ปลายปีนี้
ครับ
นะครับ
คราวนี้
ทีนี้เนี่ยมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บโอเคในส่วนของกระบะนะใช่
ครับ
ตอนนี้ก็มีอย่างหนึ่งที่จะต้องถามกันละ เมื่อคุณได้ยินข่าวแบบนี้ NISSAN terminate เทียน่าไปแล้ว
ครับ
อา
ใช่ไหม
อืม
ใช่
อืม
ก็คือจะประกอบขายรุ่นปัจจุบันกันที่เอาให้มันเหลือกันอยู่ในสต็อกเนี่ยเอาให้มันหมดไปเลย
อืม ครับ
ครับ
เทียน่านี่ก็ไปแล้วนะ
อา
ครับ
SYLPHY จะไปอีกคันเหรอ แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะ
รถเก๋งแทบไม่เหลือแล้วนะ
อืม
นะ
ก็คือเอาง่ายๆคือต่อไปคุณจะต้อง ขายกันแต่ SUV กันจริงๆเหรอ
นั่นน่ะสิ
กับอีโคคาร์
ในขณะที่โดยส่วนตัวเราเนี่ย เรากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ ไอ้เทียน่าเนี่ย D-segment ไปเนี่ยโอเคเราเข้าใจ
อืม
อืม
มันเป็นไปตามกลไกของตลาด
ครับ
เราเข้าใจตรงนั้นเพราะว่าต้นทุนการพัฒนารถใหญ่มันแพง
อืม อืม
แต่ SYLPHY นี่ไม่ใช่รถ you ทำเสร็จแล้วรถ you กำลังทำมาจะค่อนครึ่งค่อนทาง
อืม
you เหลือเวลาอีกประมาณสักประมาณ 7-8 เดือนที่จะเปิดตัวมันอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วจู่ๆ you มา terminate ทิ้งฉันว่ามันมีอะไรที่บางอย่างที่มันแปลก
อืม
มันเลยมีคำถามเกิดขึ้นและอยากจะทำโพลกับคุณผู้ฟังเล่นๆว่า
ครับ
ณวันนี้ นะ เราเนี่ยนั่งคุยกันมาตลอดในช่วงประมาณหลายเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยว่าคำถามที่มาในแต่ละสัปดาห์นั้นน่ะ
อืม
คือโอเค SUV มันเยอะจริง
ครับ
ครับ
แต่คำถามประเภทว่าเฮ้ยจะซื้อ Civic หรือ Mazda 3 ดีจะซื้อ Mazda 3 หรือ Corolla Altis ดี
ครับ
อา
พวกนี้มันยังมีอยู่
อืม
อืม
แล้วมันมาเยอะด้วย
เยอะด้วย
นั่นเลยคือจุดประเด็นที่ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ผลวิจัยตลาดที่พวกเขาไปทำกันมานั้นไปทำมาจากไหน โอเคเราเข้าใจแหละว่ามาเลเซียตอนนี้ มาเลเซีย NISSAN ไม่ได้แข่งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมฮะเพราะตอนนี้เขาเหลือรถที่ขายก็คืออาจจะเป็น X-Trail คือตัวขายดีที่สุดของเขาแล้ว
ครับ
ครับ
นะเพราะนี่คือ recheck มาจากนักข่าวมาเลเซียเมื่อคืน
อืม
อา
อินโดนีเซียก็เพิ่งจะปิดโรงงานแล้วก็มีรายการประท้วงกันไปใ
ใช่
อืม
ช่ไหมแต่ว่าตัวบริษัทที่จะขายรถมันก็ยังอยู่
ครับ
ครับ
คือแน่นอนแหละว่าเขาจะต้องเทมาที่เมืองไทยกันเยอะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าญี่ปุ่น SYLPHY ก็จะไม่มีขายด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะเรื่องตลกคืออะไรไหม
คือ
ขนาด SYLPHY ตัวปัจจุบันตอนเปิดตัวในญี่ปุ่น NISSAN ก็ไม่ได้ทำ marketing อะไรมากมายเลย แม้แต่พนักงาน NISSAN ที่ญี่ปุ่นเองบินมาทำงานในเมืองไทย
ครับ
มาเห็น SYLPHY อ๋อนี่รถรุ่นอะไรบ้าน I ไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยมันนั่งดี เฮ้ยเดี๋ยว รถบริษัทมึงเนี่ยนะ
<laughs>
What
บินกลับไปนี่แบก SYLPHY กลับไปด้วยคันหนึ่ง
ครับ
ไม่ต้องอะในโชว์รูมที่นู่นก็มีขาย
เออ
คือ มันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นกับการวางแผนการทำตลาด แล้วก็การใส่เงินในการตลาด แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น มันมีปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น การเมืองในออฟฟิศหรืออะไรก็ตาม whatever something มากมาย ตรงนั้นเราไม่รู้
ครับ
แต่เรากำลังจะบอกว่าถ้าอยู่จะ terminate SYLPHY เนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่ามันชักจะไม่ใช่ละ
อืม
เราเลยอยากจะทำโพลและถามคุณผู้ฟังว่า ถ้า SYLPHY เวอร์ชันที่จะมาเมืองไทยหน้าตาเหมือนจีนเป๊ะเลย นะ ราคาด้อยกว่า Civic นิดหน่อย ด้อยกว่า Altis ลงมานิดหน่อย ตามสูตร นะ คุณ สนใจจะซื้อมันไหม
อา
คือเอาง่ายๆ ไม่ต้องบอกว่าคุณจะซื้อมันไหม ใช่ครับว่าคุณสนใจจะเก็บมันอยู่ใน choice ในการพิจารณาไหม
เออ
อืม
เอาคำนี้ดีกว่า
เออ
likely to buy ไหม
เออ
หรือว่า likely to make it in your choice ไหม
ครับ
อืม
เราอยากรู้ตรงนี้
ครับ
เพราะว่าถ้ามันมี feedback ที่มากพอ
อืม
ก็ไม่แน่นะว่าเรื่องนี้อาจจะถูกส่งถึง คนที่เขาอยู่ข้างบน
ครับ
อา
แต่ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากไปกว่านี้ในตอนนี้
ครับ
แต่ผมแค่อยากจะถาม feedback ของคุณผู้อ่านนี่แหละ
อะ ส่งมา ส่งมาส่งความคิดเห็นเข้ามา
อันนี้ส่งความคิดเห็นเข้ามาแล้ว
ในไลฟ์
ในไลฟ์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน
ยูทูบเลย
ยูทูบ
YouTube แล้วก็ใน LINE Official ของเรา
ได้
อา
ได้เลย
นี่
ส่งมาใน LINE Official ด้วยเลย คือรวบรวมกันมา3ทาง
ครับ
LINE Official ของเราคือ @drivebyjimmy นะฮะ
ครับ
จะมีบาร์โคดอยู่ที่หน้าจอของทุกท่านที่ดูในไลฟ์นะครับ
เออ เออ นะฮะ ครับ
ก็คืออยากจะรู้ feedback ของคุณผู้ฟัง ในตอนนี้ว่า
ครับ
คุณคิดว่าคุณจะเก็บไอ้รถรุ่นเนี้ย
อืม
ไว้ในทางเลือกในการตัดสินใจของคุณบ้างไหม
หรือไม่
อืม
เออ
หรือว่าถ้าคุณบอกว่าไม่คุณจะไปซื้อ SUV อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณคิดว่า
ครับ
เฮ้ยมันสวยพอที่รู้สึกว่ามันควรจะมาขายในเมืองไทย
อืม
ลองช่วยกันโหวตนิดนึง
ครับ
เออ
อ่ะเรามาดูกันผมอยากจะรู้ว่าณวันนี้กระแสมันเป็นยังไงโอเค
นะฮะ ขอทำโพลสักสัปดาห์หนึ่งนะฮะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครับชั่วโมงหน้าจะมาตอบคำถามที่ส่งกันเข้ามาทั้งหมดครับ
DRIVEBYJ!MMY.